สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกวินกับรายการกวินไกด์ครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม The Wild West ครับ ซึ่งไอเกมนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วแหละ แต่มีหลายคนสงสัยนะครับว่าพี่ครับเนี่ยธนูอันนี้มันเอายังไงครับ ผมหาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าไอ้เจ้าธนูเนี่ยที่ทุกคนถามหากันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะจบเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าผมหายไปไหนเนี่ยก็กำลังติด จี ที เอ V อยู่นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น จี ที เอ V ลงช่องเนี่ยก็บอกได้นะครับ งั้นเราไปดูกันใน Roblox เลยดีกว่าไปเลยครับเอาละครับ หลังจากเพื่อนๆเข้าเกมโหลดอะไรเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เลือกที่เกิดเนี่ยเป็น Tribal Village นะครับ หรือไอหมู่บ้านชนเผ่าที่มันอยู่กลางป่านะครับ แล้วก็ดูตามคลิปที่ผมได้อัดไว้เลยครับ ผมก็จะตั้งแผนที่ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้บ้านที่เราจะไปซื้อธนูกันเนี่ยมันอยู่ตรงสุดทางตรงนั้นนะครับ ให้เดินไปตรงนั้นเลยก็เดินตามแผนที่ไปได้เลยนะครับ พอเดินไปถึงแล้วเนี่ยเราจะเห็นกระท่อมหลังนึงครับนั้นก็เดินเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเห็นลุงคนนึงยืนอยู่นะครับ หรือไม่ก็ไม่ใช่ลุงหรือเป็นใครไม่รู้นะครับ แต่มันก็ให้เราซื้อธนูนั่นแหละครับ มากดเข้าไปเลยครับ แหมแล้วเขาก็จะขายของสารพัดหลายอย่างเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ล่าสัตว์ล้วนๆเลย แทบจะเกี่ยวกับอุปกรณ์ล่าสัตว์เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกับดักหมีธนูอะไรมีด โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยครับ และถ้าใครจะซื้อมีดหรือธนูก็สามารถมาที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนธนูนะครับจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ จะเป็นธนูแบบก็ไม่ค่อยจะธนูสั้นกับธนูยาวแล้วกันนะครับ ซึ่งสองอันเนี้ยก็จะมีระยะยิงแล้วก็อัตราการชาร์จยิงเนี่ยหรือว่าแบบเวลาเล็งนะครับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือการหาธนูของเกมนี้นะครับฉบับรวดเร็วย่อมากเลยนะครับ และนี่ก็จบคลิปนี้แล้วครับ ก็ก็อยากบอกให้น้องๆรู้นะครับว่าเนี่ยธนูมันอยู่ตรงไหนนะครับ จะได้ไม่ต้องเม้นถามกันอีกอะเนอะจะได้รู้เลยแล้วก็ไปซื้อได้ถูกที่กันนั่นเองครับ และก็ได้เวลาที่ผมกวินกับรายการกวินไกด์เนี่ยต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ และสำหรับใครที่ไม่ได้กด subscribe นะก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ และวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันเย้